ว่าตู้เต่าบินมีแต่เครื่องดื่มได้ของสะสมกลับบ้านมาด้วยพอเห็นอย่างนี้แล้วนึกขึ้นได้ว่าออฟฟิศฉันก็มีตู้เต่าบินนี่นาช้าอยู่ใยงานการขอพักไว้ก่อนนะคะ
วันนี้ พอ รอ
ขอมากดแก้วก่อนตู้เต่าบินรอบนี้ไม่ธรรมดา
กด
เพราะว่าได้แก้ว OHANA มาด้วย เอาจริงตั้งแต่ทำงานมาแทบไม่เคยกดตู้เต่าบินเลยเชื่อปะทำให้เราเลือกอยู่นานเลยว่าเราจะเอาอะไรเมนูของใครจะน่าอีเหมาะกับเช้าวันศุกร์วันนี้แถมฉันเองก็ไม่กินกาแฟซะด้วยจริงๆอยากลองแก้วสุ่มนะทุกคนมันเสี่ยงเกินไปเราก็เลยขอเลือกเป็นแก้วของเดอะมีน
เอา มัน เม และ แถม จริง แต่ เรา
OHANA ดีกว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดว่าแล้วก็เลือกเลย เพราะน้องสาวบอกว่ากดเมนู OHANA แล้วจะได้แก้ว OHANA เอาซิลุ้นเลย สี่สิบ วินาทีต่อจากนี้เอาจริงอดใจรอไม่ไหวแอบส่องสักหน่อยฉันไปเห็นในตอตอเขาส่องกันขนาดนี้แล้วฉันก็ได้ทุกคน
เอา ว่าเขา
ชื่อดึงได้มาแล้วจ้า
เม
เมนูชาเขียวสำหรับสายสุขภาพแบบเรา สุขภาพจริงฟรูเธอรอบแก้วสักหนึ่งรอบนะจ๊ะนี่เป็นไงฉันได้มาแล้วเพิ่งมารู้ที่หลังว่ามันมีหลายลายด้วยหรอทุกคนเอาซะหน่อยดูดอวดเพื่อแก้วเหมือนกันนะเธอนั้นหรอก็โดนฉันตกฉันก็ไปชวนพี่ชวนเพื่อนชวนน้องมากดให้หมดเลยว่าตู้นี้มันได้แก้ว
หรือ แล้ว เอา ฉันก็มี จาก
OHANA จริงๆเธอนั่นแหละน้องฉันก็เลยลองว่าจะกดน้ำแข็งเปล่าดูซิว่าน้ำแข็งเปล่ามันจะได้แก้ว
เท่านั้น
OHANA ไหมนั้นเขาดาวเลยค่ะรอลุ้นมากดูดิทุกคนทีมงานคุณภาพของฉันโดนฉันตกมาให้กดแก้วสามสองหนึ่งมาหรือยังเอ่ยแค่น้ำแข็งเปล่านะที่รักลุ้นมากดูดูซาดาพร้อมเสิร์ฟมากเป็นไงสิบบาทน้ำแข็งเปล่าก็ได้แก้ว
จาก
OHANA เหมือนกันที่รักเอ้ยดีใจเว้ยขอแชะเซลฟี่กันสักหน่อยนะพอเอ็กมันเห็นเราลง
ก็เลย จะ
story มันก็ฝากแล้วกดอีกฉันก็เลยกดน้ำแข็งเปล่ามาเลยวันนั้นทั้งวันคือจัดน้ำแข็งเปล่ามาห้าแก้วทำไมก่อนห้าแก้วพร้อมฝาคลั่งปะตอนนี้ไม่รู้ฉันหรือแฟนที่คลั่งแล้วว่าเธอใครได้ลายอะไรบ้างมาอวดกันหน่อยนะ
วัน คิดว่า